หลายๆคนก็บอกว่าต้องการการพัฒนาคุณภาพชีวิตต้องการที่จะมีคุณภาพชีวิตดีขึ้นรูปแบบการดำเนินเนี่ยเขาไม่เข้าใจว่าเอ๊ะเขาจะทำความงามไปเพื่ออะไรแล้วจะได้เงินอย่างไรรูปแบบในแบบผมเนี่ยมันคือการทำความงามให้กับพื้นที่บ้านตัวเอง
ทุบกระลอกทุบตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ขอบคุณอาจารย์ ที่ช่วยมาทุบบ้าน
คนมาพร้อมกับเงินสดเสมอ
การที่ทางโซ่พิสัยเองทางจังหวัดบึงกาฬเองได้มีการเริ่มต้นตรงนี้เนี่ยมันทำให้มีการเรียกว่ากระเพื่อม
หลายๆคนก็บอกว่าต้องการการพัฒนาคุณภาพชีวิตต้องการที่จะมีคุณภาพชีวิตดีขึ้นมนุษย์ทุกคนเนี่ยมันเรียกว่าชอบความงามอยู่แล้วเพียงแต่ว่า รูปแบบการดำเนินเนี่ยเขาไม่เข้าใจว่าเอ๊ะเขาจะทำความงามไปเพื่ออะไรทำความงามแล้วยังไงต่อแล้วจะได้เงินอย่างไร พื้นที่ที่ผมไปทำนะผมให้ความสำคัญกับการจัดการพื้นที่บ้านตัวเองให้สวย สถาปัตยกรรมอาคารบ้านเรือนการปลูกดอกไม้หวานอย่างเงี้ยแทบจะไม่เคยเห็นเลยในงานพัฒนาชุมชนแต่ในเครือข่ายโซ่พิสัยโมเดลเนี่ยเครือข่ายของผมเนี่ย ทุกคนนะครับยิ้มมีความสุข ดีใจได้เปลี่ยนแปลง และชอบในสิ่งเหล่านี้
อาชีพปกติเราก็จักสานอยู่แล้วค่ะ เมื่อก่อนเราทำกระติบข้าวเนาะ ก็ราคาไม่แพง เราก็ฝืนทำเพราะว่าเราไม่อยากออกจากพื้นที่บ้านเรา แต่นี้เราโชคดีที่มีหลานเราจบออกแบบ เราก็เลยมาพัฒนาเป็นกระเป๋าตะกร้าเป็นกระเป๋าสวยๆเป็นของวัยรุ่นหน่อยวัยทำงานหน่อยอย่างนี้ค่ะ เขาจะมีลูกค้าประจำอยู่แล้วเขาจะโทรมาสั่ง ตะกร้า10 ใบตะกร้าหรือว่าถาดอะไรอย่างนี้ค่ะเราก็ต้องทำให้เขาในราคาที่ว่า ไปกันได้ ที่แรกไปบ้านอาจารย์ครับ อาจารย์ครับก็อยากได้ว่า ไปเป็นต้นแบบให้หน่อยเอามันจะไหวหรืออาจารย์เราไม่รู้สีเขียวสีม่วงเอา เฮ็ดจังไดเนาะบาทนี่ทุบกระลอกทุบตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เอาประตูหน้าบ้านไปไว้ฝั่งโน้นทุบสีโน้นสีนี่โอ้ยคือรื้อหมดเลย ตรงนี้มันเป็นจุดบอดอาจารย์ว่า มองมันเข้ามานี่รถผ่านนี่มันไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นบ้านสวย
ความงามของบ้านความงามของพื้นที่ คือการท่องเที่ยวเกษตรที่ให้คนแปลกหน้า อยากจะเข้ามา สัมผัสเจอคนมาพร้อมกับเงินสดเสมอ
ขอบคุณอาจารย์ ที่ช่วยมาทุบบ้าน
อันดับแรกเลยนะผมไม่ค่อยเห็นชาวบ้านยิ้ม ผมไม่ค่อยเห็นนะเมื่อก่อนเนี่ยตอนหลังเนี่ยผมเห็นชาวบ้านยิ้มเป็นเรื่องปกติเลยผมเห็นชาวบ้านนะ เขาเรียกกูลีกูจออยากจะ เปลี่ยนแปลงตัวเอง แต่ในเรื่องของเงินเนี่ยเขาได้อยู่แล้ว
หลังจาก เข้าโครงการอาจารย์เนาะเปิดบ้านเปิดใจทำบ้านให้สวย อันทีแรกเลยอันดับหนึ่งเลยคือความสุข เปิดบ้านขึ้นมาตื่นขึ้นมานี่บ้านเรามีดอกไม้สวยงาม บางคนที่ยังไม่ยอมรับเราเนาะ ขับรถมาก็ยังชะลอดูแสดงว่าเขาตามตาตามใจแล้วแหละเจ้าหน้าที่หรือว่าหน่วยงานเขาขอมาถ่ายรูปอันดับแรกไม่เป็นไรมาเชิญ เช็คอินหลังบ้านหน้าบ้าน สุดท้ายก็มีไปดูร้านค้าของเรา เรื่องรายได้ก็เข้ามาเรื่อยๆเราก็ทำงานขายอยู่แล้วค่ะ
อาจารย์ขาบเป็นบุคคลที่ระเบิดความคิด ระเบิดความรู้สึกของคนต้องยอมรับว่าบางทีนักท่องเที่ยวเนี่ยอาจจะมองว่าการเดินทางที่เขาต้องเดินทางมาไกลๆเข้ามาดูอะไรแต่พออาจารย์เอาศิลปะเข้ามาจับต้องแต่งแต้มสีสันมันทำให้คน เห็นแล้วต้องหันกลับมามองอีกทีนึงอาจารย์เป็นบุคคลที่เข้าใจในเรื่องของวิถีชีวิตชุมชนแล้วอาจารย์เอาศิลปะเข้ามาต่อเติมจริงๆมันจึงทำให้คนได้รู้จักว่าบึงกาฬอยู่ตรงไหนบึงกาฬเปลี่ยนไปเสน่ห์ของบึงกาฬในแต่ละที่ในแต่ละอำเภอมีความแตกต่างกัน แต่เมื่อนำมาต่อแล้วเนี่ยมันทำให้บึงกาฬมีเสน่ห์มากขึ้นเรียกว่าครบรสมันเป็นเส้นทางที่มีเสน่ห์และเติมเต็มในเรื่องของการท่องเที่ยวจริงๆ
ตอนนี้นะครับผมมาที่จุดหนึ่งนะครับเรียกว่าสถานที่ท่องเที่ยวแต่ไม่ใช่นะครับแต่เป็นโรงพยาบาลโซ่พิสัยนะครับ ที่นี่มีความน่าสนใจอยู่อย่างหนึ่งคือนอกจากจะเป็นสถานที่ดูแลรักษาคนป่วยแล้วยังเป็น แหล่งที่มาของคำว่าศิลปะบำบัด คือจริงๆแล้วความงามของศิลปะเนี่ยมันทำให้คนเนี่ยดูผ่อนคลาย และดูสุนทรีโดยเฉพาะสถานที่ที่คนเจ็บป่วยเนี่ยการที่มีศิลปะเนี่ยมันทำให้เป็นการลดความกังวลนะครับความวิตกแล้วก็ทำให้เขาดูผ่อนคลายโดยเฉพาะ พื้นที่นะครับเวลาเป็นโรงพยาบาลรัฐบาลเนี่ยมันก็จะมีแบบ คนไข้จำนวนเยอะนะครับแต่ว่าขณะที่เขากำลังรอตรวจหรือทำกิจกรรมแล้วก็ตามเนี่ยการมีศิลปะมันทำให้เขารู้สึกว่าดูสบายขึ้นนะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญและจำเป็นมากนะครับ
อยู่ที่นี่มา 4 ปีค่ะ อาคารก็จะเป็นแบบสภาพทรุดโทรมนิดนึงค่ะ
พื้นเพก็เป็นคนอำเภอโซ่พิสัยอยู่แล้ว คือตัวเองนะเป็นคนที่โซ่พิสัยตั้งแต่กำเนิดนะคะ แล้วก็ตอนที่เข้ามาแรกๆเนี่ยอาคารทุกอย่างมันเป็นสีขาว เปื้อนไปด้วยตะไคร่น้ำนะคะ ตอนนั้นมาทำงานหน้าฝนพอดี
ความรู้สึกของใครเวลาเข้ามาโรงพยาบาลก็จะเป็นความรู้สึกแบบเศร้าๆนะครับ คนป่วยอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะหม่นหมองหม่นหมองไม่ค่อยสดชื่นเท่าไหร่ครับ
จุดประเด็นเรื่องแรกเลยนะครับ คือคุณพ่อผมมาเสียที่นี่ ผมมาเห็นโรงพยาบาลแล้วผมรู้สึกว่า มันต้องมีอะไรบางอย่างแล้วแหละผมนั่นคือเป็นจุดเริ่มต้นเลย คุยกับผอ.เลยผอ.ก็คิดแบบเดียวกับผมว่าต้องเชนก็เลยจับมือกันเลย ก็เป็นสิ่งอะไรที่ท้าทายนะ สนุกดี แล้วก็เป็นการเปลี่ยนแปลงโครงสร้าง เยอะมากเลย จากทรุดโทรมจนค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยจนกลายมาเป็นแบบนี้มันไม่ง่ายเลยฮะ ถ้าไม่ใช่เพราะวิสัยทัศน์ผอ.นะครับ มันไม่สามารถเป็นแบบนี้ได้ ต้องยกเครดิตให้แกนะครับ คือที่สุดแล้วคนนี้
พอมีโอกาสที่ดี อาจารย์สุรพงษ์รักษวุฒินะคะ ที่เป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลโซ่พิสัยนะคะ ได้เปิดโอกาสให้อาจารย์ขาบเข้ามานะคะ อาจารย์ขาบได้นำ เรื่องของ ศิลปะบำบัดนะคะ เข้ามาสู่โรงพยาบาลโซ่พิสัย ก็ทำให้เกิดมีสีสันขึ้นมา
รู้สึกว้าว เพราะว่าไม่คิดว่าโรงพยาบาลรัฐจะมีสถานที่แบบนี้ค่ะ คือเป็นสถานที่ที่แบบทันสมัย แล้วก็ร่วมกับมีศิลปะบำบัด
พอมีเรื่องศิลปะเข้ามาก็จะทำให้คนไข้เขาจิตใจดีขึ้นนะครับ กายก็จะดีขึ้นไปด้วยนะครับ ก็เหมือนก็จะรู้สึกว่าสดใสขึ้น
พอคนไข้เข้ามานอนในตึกผู้ป่วยในอะค่ะ เขาจะรู้สึกแบบว่าผ่อนคลาย ไม่กดดันไม่มีความเครียดค่ะ แล้วก็พอสภาพจิตใจเขาดีขึ้น ร่างกายเขาก็ดีขึ้นตามไปด้วยค่ะ ก็คือจะได้รับคำชมจากคนไข้แล้วก็ญาติคนไข้ตลอดค่ะ
Kitchen Studio แห่งแรกและแห่งเดียวของกระทรวงสาธารณสุข อันนี้เป็น Kitchen Studio ไว้สำหรับถ่ายทำเมนูของคนป่วย ให้คนที่ไม่ป่วยอยากทาน แล้วก็มาสาธิตแนะนำอาหารด้วย มันเป็นภาพใหม่เลยนะครับ ซึ่งภาพอย่างเงี้ยไม่เคยมีในประวัติการของโรงพยาบาลรัฐเลย โดยเฉพาะในเรื่องของการเกษตรเนี่ยเกษตรนะครับ มันสามารถจะมา collab กับเรียกว่ากระทรวงสาธารณสุขใช่ไหม นี่คือกระทรวงสาธารณสุข
โรงพยาบาลเราเข้าสู่โรงพยาบาลอาหารปลอดภัย
สุดยอดเห็นไหมโรงพยาบาลอาหารปลอดภัย
วัตถุดิบทางการเกษตรเราเลือกจาก GMP ก็คือเกษตรที่เขาเข้าสู่โครงการคือเขาจะเข้าเกษตรก่อนเกษตรของอำเภอ แล้วอำเภอก็จะแนะนำว่าเจ้านี้เจ้านี้ แล้วเราก็จะโคกับเขาคุยกับเขาว่าเขาส่งอาหารส่งผักอะไรให้เราได้บ้าง ดีขึ้นเราดูจากคนไข้ที่มานอนแล้วไม่กลับมานอนซ้ำบ่อย ก็คืออาการก็คือดีขึ้น บางครั้งเราได้วัตถุดิบดี แล้วก็ได้ภาชนะที่ดี คนไข้ก็สามารถรับประทานได้มากขึ้นตามที่เราดูตามที่เราเช็ค ก็รู้สึกดีใจค่ะ เพราะว่าโรงพยาบาลเราก็ได้แบบว่าได้คนรู้มากขึ้น สามารถพูดได้ว่าโรงพยาบาลเราทำอะไรได้บ้าง แม้กระทั่งห้องนี้ปกติก็ทำอาหารธรรมดา แต่ก็ต้องเตรียมให้คนไข้ผู้ป่วยก่อนกลับบ้าน ที่ก็คือ consult ในเรื่องของว่าคนไข้เบาหวานก็กินยังไง คนไข้ความดันต้องกินยังไง ญาติผู้ป่วยก่อนกลับบ้านต้องมาเจอเราค่ะ เพื่อเรียนรู้ในการที่จะไปประกอบอาหารที่บ้าน
อร่อยมาก
คนไข้ที่เข้ามาในโรงพยาบาลนะคะ มีรอยยิ้มเปื้อนหน้ากันทุกคนเวลากลับไปนะคะ เจ้าหน้าที่ก็เช่นกันค่ะทำงานด้วยความสุข
ก็คงอาจจะอยู่นี่ตลอดอะค่ะตลอดจนเกษียณนะคะ
ก็อยากจะขอบคุณอาจารย์ขาบนะคะที่ได้มอบสิ่งดีๆให้กับโรงพยาบาลโซ่พิสัยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
กว่าจะทำให้เกิดการยอมรับ หรือกว่าจะทำให้ทุกคนเข้าใจได้เนี่ย บางทีการพูดอย่างเดียวมันอาจจะทำให้คนนึกภาพไม่ออก ไม่สามารถเดินไปพร้อมกับเรา มันมีความจำเป็นเหลือเกินค่ะที่จะต้องทำให้เห็นเป็นตัวอย่างก่อน เพราะฉะนั้นจึงเห็นได้ว่าพิพิธภัณฑ์ชุมชนมีชีวิตเนี่ยเริ่มก่อน ทุกคนก็เริ่มมองภาพออก เราจะเข้าไปสู่ในเรื่องของการท่องเที่ยวได้อย่างไร การที่ทางโซ่พิสัยเอง ทางจังหวัดบึงกาฬเอง ได้มีการเริ่มต้นตรงนี้เนี่ย มันทำให้มีการเรียกว่ากระเพื่อม แน่นอนค่ะในเรื่องของการท่องเที่ยวเองเนี่ย พอนักท่องเที่ยวเดินทางเข้าพื้นที่ เขาคงอยากจะใช้เวลากับพื้นที่ให้มากที่สุด ถ้าเผื่อเรามีจุดที่1จุดที่2จุดที่3ให้เขาเดินทางท่องเที่ยวเชื่อมโยงต่อไปได้เนี่ย มันทำให้เขารู้สึกว่ากับการที่เขามาในพื้นที่ตรงนี้เนี่ยเขารู้สึกอิ่ม มันใช้เวลาได้อย่างคุ้มค่า แล้วก็ได้เติมเต็มและทำให้สัมผัสได้หลากหลายรูปแบบ
สำนักสงฆ์แห่งนี้แต่ก่อนนิยมเป็น ป่าช้าสาธารณประโยชน์ แต่ว่าป่าช้าโยมก็เพียงแค่ได้ยินชื่อคำว่าป่าช้าเนี่ยก็น่ากลัวแล้วคนลูกหลานหรือว่าญาติโยมนี่เข้ามาเนี่ยกลัวมันเป็นป่า เราก็เลยคิดว่าเอ๊ะจะทำยังไงจะทำให้ป่าช้าเนี่ย ที่เป็นที่สงบแต่ว่าญาติโยมเนี่ยเข้ามาแล้วจะสงบด้วยแล้วก็ไม่เกิดความหวาดกลัวไม่น่ากลัว เราก็ไปเจอไหปลาร้าที่โยมชาวบ้านเขาทิ้งคือมันไม่ได้ใช้แล้วในสมัยปัจจุบันแต่สมัยก่อนเมื่อประมาณสัก20 ปีวิถีชีวิตของเราก็อยู่กับปลาร้าอยู่แล้วล่ะอยู่กับปลาร้าปลาแดกเนี่ยบ้านไหนมีไหปลาร้าเยอะนี่บ้านเศรษฐีอะไรบ้านนั้นแต่ทุกวันนี้มันเป็นปลาร้าสำเร็จรูป ปลามันก็ไม่ค่อยมีทีนี้โยมก็ทิ้งไว้ตามข้างทางแล้วก็บางที่มันก็เป็นแหล่งเพาะ ของลูกน้ำยุงลายพระอาจารย์ไปเจอก็เลยคิดไอเดียขอโยมไปขอโยมแล้วก็เปิดรับบริจาคจากญาติโยมไหทุกไหที่โยมเห็นเนี่ยคือเป็นของญาติโยมที่บริจาคมาแล้วก็เป็นไหที่ผ่านการหมักปลาร้ามาแล้วทั้งหมดเป็นไหเก่าก็เก็บว่าจะเอามาทำยังไงเนาะก็คิดไอเดียพอดีได้มีโอกาสรู้จักกับท่านอาจารย์ขาบไปดูงานที่บ้านของท่านก็เห็นไอเดียท่านก็ให้คำปรึกษาว่า คือมาทำกำแพงไห มาทำลูกชิ้นไห พอเราทำแล้ว มาปรับภูมิทัศน์จัดเรียงไหอะไรเรียบร้อยแล้วมันสดใสมันไม่น่ากลัว มันดูว่าเข้ามาแล้วมันมีความสงบมันมีความสดใสมันมีความเบิกบานอยู่ในนั้น นี่ก็คือที่มาของคำว่าสวนธรรมพันไห ญาติโยมที่มาเนี่ยคนที่เอาไหมาบริจาคเขาก็จะมาดูไหของเขา แล้วก็เวลาญาติโยมมาทำบุญเนี่ยมาทำบุญ ยายๆคนเฒ่าคนแก่อาจจะไปรอไหว้พระถวายทานแต่เด็กๆลูกหลานที่มาด้วยก็มาถ่ายรูป มาเดินเที่ยวเข้าวัดมากขึ้นจากที่ไม่เคยเข้าวัดก็เข้าวัดลูกหลานคนรุ่นใหม่เนี่ยเขาได้ชมได้ดูอะไรเขาก็เข้าวัด อันนี้คือเป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่ตอบรับของญาติโยมว่าดี
ถ้าเมื่อก่อนก็จะยังไม่เป็นที่ดึงดูดถึงแม้ว่าที่นี่จะเป็นสำนักที่เคร่งในการปฏิบัติธรรมหลังจากที่มีการ ทำกิจกรรมแล้วก็มีการทำสวนธรรมพันไหค่ะก็คือด้านหลังแม่ชีที่เห็นอยู่นี้นะคะก็นักเรียนนักศึกษาครูบาอาจารย์ก็ให้ความสนใจค่ะแล้วก็ชาวบ้านก็ให้ความสนใจก็จะมีชื่อเสียงต่างจังหวัดด้วยค่ะช่วงนี้ค่ะก็ถือว่าดีค่ะเป็นโอกาสที่ดี
ก็สำหรับเกษตรกรหรือคนที่ทำเกี่ยวกับวิถีชีวิตนะครับอันดับแรกเลยนะผมมองนะครับรูปแบบในการจัดการเนี่ยให้ มองตัวเอง เป็นหลักก่อนมองตัวเองเป็นหลักก่อนคือว่าจัดการพื้นที่ของเราสมมติว่าเรามีพื้นที่ที่กว้างใหญ่เรามาจัดการพื้นที่เล็กๆที่จะทำให้เป็นโรโมเดลเป็นต้นแบบโดยการจัดองค์ประกอบให้สวยงามทำได้โดยที่ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรมากการเอาสีเข้ามาใช้การปลูกดอกไม้สีหวานๆก็ทำให้จากแห้งแล้งก็กลายเป็นอะไรที่มันดูมีความละมุนละไมนะครับแล้วก็เปิดให้เด็กวัยรุ่นนะครับเข้า มาในพื้นที่ของเรา เพราะเด็กวัยรุ่นเป็นเด็กที่มีความไวในการใช้โซเชียลมีเดียเนาะที่จะทำให้เขาเนี่ย ส่งต่อขยายผล ฉะนั้นเราต้องเอาคนรุ่นใหม่เข้ามาทำหน้าที่แทนเรา เรามีหน้าที่คือ จัดการพื้นที่ให้มีความงามที่เบ็ดเสร็จ ความงามเท่านั้นนะครับ ที่จะทำให้เรามีแสง มีตัวตน มีออร่า และทำให้เรามีตำนานนะครับ
เราเนี่ยจะอยู่โดดเดี่ยว หรือว่าจะทำอะไรเพียงคนเดียว หรือว่าองค์กรใดองค์กรหนึ่งพระอาจารย์ว่ามันไม่มีพลัง แต่ถ้าหากว่าเรามีองค์กรและมีเครือข่ายทำงานร่วมกัน แล้วก็หลายๆภาคส่วนทำงานร่วมกัน เกิดประโยชน์อย่างรวดเร็ว แล้วก็เกิดประโยชน์อย่างมาก
บึงกาฬเนี่ยเป็นจังหวัดน้องใหม่ก็จริง แต่เสน่ห์เขาเนี่ยดูแล้วเนี่ยมันชวนให้หลงไหล เชื่อว่าทุกท่านที่เดินทางมาที่จังหวัดบึงกาฬรับรองว่าไม่ผิดหวังด้วยเสน่ห์ที่บึงกาฬมีอยู่ แล้วก็อยากจะปักหมุดเลยค่ะว่าบึงกาฬเนี่ยเป็นอัญมณีมรกตทางธรรมชาติ และวิถีชีวิตชุมชนสร้างสรรค์จริงๆค่ะ
ค่ะ ดีมาก ค่ะ ดีมากค่ะ ขอบคุณอาจารย์อีกครั้งนะคะ
หวาน
<laughs>